ด้วยกันค่ะนั่นก็คือสีเทานะคะแบบนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งสีที่สดใสมากๆนั่นก็คือสีแดงนั่นเองนะคะแวะเข้ามาเราก่อนได้นะคะเดี๋ยวเราพามาดูในห้องโดยสารด้านในนะคะเรามาดูกันค่ะในส่วนของห้องโดยสารด้านในนี้ค่ะบอกเลยว่ามีความกว้างมากๆนะคะสะดวกสบายมากค่ะ ในเรื่องของโทนห้องโดยสารนะคะเราจะให้อารมณ์สไตล์เดียวกับคอนโซลค่ะที่มีความเรียบหรูนะคะมีการเดินด้ายนะคะด้วยสีแดงนั่นเอง ใครที่บอกว่าต้องการความกว้างแล้วก็ความสะดวกสบายนะคะแวะเข้ามาชมได้เลยมาทดลองนั่งได้เลยค่ะในส่วนของเบาะไฟฟ้านะคะสำหรับคู่หน้าเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหาในส่วนของรถครอบครัวอยู่นะคะแวะเข้ามาชมกับเราได้เลยค่ะตอนนี้เนี่ยเราจัดงานเปิดตัวนะคะกับน้องใหม่ล่าสุดอย่าง New MG HS และ MG HS PHEV นั่นเองค่ะซึ่งเราพัฒนาภายใต้คอนเซปต์ Refinement ค่ะที่สร้างมาโดยความประณีตนะคะให้คุณลูกค้าเนี่ย ได้ ชมกันแบบใกล้ๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของประตูท้ายเป็นไฟฟ้านะคะสามารถใส่น้องหมีตัวใหญ่ๆได้เลยนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะกว้างมากๆนะคะสำหรับใครที่บอกว่า อยากจะได้ที่เก็บสัมภาระที่แบบว่ากว้างสามารถบรรทุกของได้เยอะนะคะ แวะเข้ามาชมได้เลยนะคะเรามียางอะไหล่มาด้วยนะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระนี้ค่ะใครที่บอกว่าทำอาชีพค้าขายจะต้องมีการขนของขนนู่นขนนั่นนะคะสำหรับทำงานกลับมาทำที่บ้านนะคะก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะก็มีความเฉียบคมนะคะแล้วก็สปอร์ตแบบสุดๆค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราพาทุกท่าน มาชมกับน้องใหม่ล่าสุดค่ะอย่าง New MG HS ค่ะวันนี้นะคะเราจัดงานเปิดตัวนะคะ งานของเราค่ะมีด้วยกัน 2 วันค่ะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีก 1 วันท่านใดที่สนใจอยากจะทดลองขับนะคะแวะเข้ามาได้เลยค่ะกับโชว์รูมของ MG จันทบุรีนั่นเองค่ะคุณลูกค้าจะได้พบกับข้อเสนอสุดพิเศษค่ะรวมไปถึงเรามีอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงานด้วยนะคะมั่นใจได้เลยค่ะเราดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะเพื่อให้คุณลูกค้ารู้สึกมั่นใจและปลอดภัยนะคะในการเข้าชมรถน้องใหม่ล่าสุดของเรา 2 รุ่นนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกท่านเนี่ยจะได้พบกับน้องใหม่นะคะอย่าง New MG HS นั่นเองค่ะส่วน MG HS PHEV ค่ะตอนนี้เนี่ยกำลังเดินทางมาอยู่นะคะอีกอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะเราจะได้พบกันอย่างแน่นอนนะคะซึ่งในส่วนของ MG HS PHEV ค่ะเรามีให้เลือกด้วยกันถึง 2 รุ่นย่อยด้วยกันค่ะโดยปกติแล้วนะคะรุ่นก่อนๆเนี่ยเรามีให้เลือกเพียงแค่รุ่นย่อยเดียวเท่านั้นค่ะในส่วนของรถ Plug-in Hybrid ค่ะเรียกว่าเป็นการทำงานนะคะร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองค่ะให้กำลังสูงสุดถึง 284 แรงม้าค่ะพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโมดูลขนาดใหญ่ 16.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองค่ะทำให้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% หรือว่า EV Mode ค่ะได้ไกลถึง 67 กิโลเมตรนั่นเองค่ะใครที่บอกว่าต้องการรถยนต์ที่รองรับการใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นรับลูกกลับจากโรงเรียนนะคะไปจ่ายตลาดหรือว่าไปทำงานในสถานที่ใกล้ๆไม่เกิน 67 กิโลเมตรค่ะตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวค่ะซึ่งราคานะคะในรุ่น D เนี่ยอยู่ที่ 1,299,000 บาทค่ะและรุ่น X ค่ะราคาอยู่ที่ 1,379,000 บาทค่ะเพิ่มขึ้นมาอีกแค่ 20,000 บาทเท่านั้นค่ะในส่วนของรุ่นนี้นะคะเรามีให้เลือกด้วยกันถึง2สีค่ะไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำท่านใดที่สนใจอยากจะพบตัวจริงนะคะแวะเข้ามาได้ที่โชว์รูมของ MG จันทบุรีนั่นเองนะคะซึ่งช่วงนี้นะคะดิฉันขออนุญาตพักการประชาสัมพันธ์สักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบหน้ากับ MG จันทบุรีค่ะ